สวัสดีนะคะ พบกับแต้วแล้วก็ Red Lips Telling นะคะ คลิปในวันนี้นะคะเราจะมากันในคลิป Pick a Card นะคะในหัวข้ออะไรนะคะ เดี๋ยวค่อยดูกันนะในวันพุธนะคะ ก็คลิปนี้นะแต้วกำลังเตรียมไพ่อยู่นะคะ เตรียมไพ่สำหรับการอ่านไพ่นะในคลิปวันพุธนี้นะคะ อันนี้คือเป็น station การทำงานของแม่หมอแต้วนั่นเองนะคะในการอ่านไพ่นะในทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์นะคะที่ลงคอนเทนต์ให้กับทุกคนนะคะได้รับชมรับฟังกันนะคะ นี่เป็น station โต๊ะทำงานนะของแต้วเองกว้างๆนะคะ ให้ดูนะคะ มันแอบรกจะไม่อยากที่จะ pan ไปในทิศทางอื่นๆนะคะ โอเคเรามาดูกันนะคะ ส่วนตรงนี้นะก็จะเป็นโต๊ะทำงานเล็กๆนะคะโต๊ะเล็กๆนะคะ ด้านข้างนะที่เราเอาไว้วางไพ่นะคะใกล้มือนะไพ่ที่จะใช้สำหรับคลิปในวันพุธนี้ทั้งหมดนะคะ ก็มีประมาณนี้นะแต่ว่ายกเว้นไพ่ใบชานะไพ่ใบชาเอามาวางไว้เท่านั้นเองนะคะ ก็ไม่เกี่ยวนะคะไพ่ใบชาแล้วก็เป็นตำแหน่งของที่ตั้งของโต๊ะด้วยนะคะ ไม่ใช่ตำแหน่งที่ตั้งของ กล้องนะคะลืมไป <laughs> ระวังกล้องตรงนี้นะคะ ถ้าใครเห็นในคลิปสั้นของแต้วนะคะ เป็นกล้อง on top ตรงนี้นะคะ ที่แต้วให้ดูเมื่อสักครู่ อันนี้เป็นวิธีการทำคลิปนะในทุกๆคลิปของแต้วนะคะ ก็คือมุมนี้เป็นประจำเลย สวัสดีนะคะแต้วนะคะ Red Lips Telling นะคะ ปัจจุบันนะคะแต้วเป็น Interior Designer นะคะยังคงทำอยู่นะคะเป็น Freelance นะคะ แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งนะคะก็คืออาชีพนี้นั่นเองนะแต่ว่าแต้วไม่นิยามตัวเองว่าเป็นหมอดูนะหรือว่าแม่หมอแต่อย่างใดนะคะแต้วอาจจะเรียกแทนตัวเองว่าแม่หมอแต้วนะคะแต่ว่าแต้วขอนิยามตัวเองว่าเป็น Content Creator สาย Healing ก็แล้วกันนะคะก็คือสรุปคือมี 2 อาชีพก็คือ Interior Designer แล้วก็ Content Creator สาย Healing นะคะ ชื่อช่องของแต้วในตอนแรกนะที่แต้วคิดชื่อช่องนะคะคือจริงๆคือแต้วมีอีกช่องหนึ่งนะชื่อว่า Red Lips Journey นะคะคือแต้วเป็นคนที่แบบมี character แบบนี้ทุกคนเห็นไหมเป็นคนที่ชอบทาปากสีแดงๆนะคะเข้มๆประมาณนี้โทนสีแบบว่า แดงๆอ่ะประมาณนั้นนะคะก็เลยเห็นเป็น character ที่โดดเด่นของตัวเองประมาณนั้นนะตอนนั้นที่ตั้งชื่อช่องเดิมเนี่ยนะคะที่เป็นช่องท่องเที่ยวเนี่ย Red Lips Journey นะคะก็เลยใช้ชื่อนั้นทีเนี้ยพอมาตั้ง เป็นช่องที่2ก็คือช่องเนี้ยนะคะ Red Lips Telling เนี่ยนะคะตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะอยากจะให้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น branding เดียวกันประมาณนั้นนะก็เลยใช้ชื่อ Red Lips นะคะ ทีนี้ก็เลยได้ชื่อคำว่า telling คือเราไม่ต้องการอยากบอกว่าเป็น tarot คือจริงๆคือแต้วมีแผนในการขยายช่องนะคะไปแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่ช่องดูดวงอย่างเดียวอ่ะอาจจะหมายถึงการแชร์เรื่องราวประสบการณ์หรือว่าอะไรบางอย่างนะคะหรือว่าแนวคิดอะไรบางอย่างด้วยนะคะแต้วก็เลยหลีกเลี่ยงที่จะใช้คำว่า tarot หรือว่าอะไรที่มันสื่อไปในทิศทางของการเป็นแบบแม่หมอก็เลยแบบมาลงตัวที่ชื่อ telling นั่นเองนะคะก็ ก็เลยมันทุกคนอาจจะเห็นนะแต้วเคยทำแบบคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับหนังสือหรืออะไรแบบนี้นะคะทำนองนี้ที่แบบแชร์เรื่องราวไอเดียอะไรบางอย่างนะที่แต้วได้นะคือจริงๆคือตั้งใจจะไป way นั้นด้วยนะคะ รวมกันประมาณนี้นะคะก็เลยแต่ว่าทาง way นั้นเนี่ยยังไม่ได้แบบทำแบบจริงจังสักเท่าไหร่เนาะตอนนี้เป็นสายดูดวงแบบอย่างเดียวอยู่นะคะ ก็อันนี้เป็นที่มาของ Red Lips Telling ค่ะ ต้องบอกว่าช่วงก่อนหน้านี้เนาะแต้วทำงานประจำนะคะ เป็น interior นี่แหละนะคะก็เป็นระยะเวลานานมากๆแล้วนะคะแล้วก็มันจะมีกิจวัตรอย่างหนึ่งเนาะที่แต้วชอบทำก็คือแบบว่าเวลาที่เราทำงานนะในออฟฟิศนะคะเราจะสามารถแบบว่า เปิดอะไรที่มันแบบว่าไอ้นี่ได้เนาะแบบสนุกสนุกดูได้นะคะออฟฟิศเนี่ยไม่ได้เครียดนะคะเราก็ทำงานไปด้วยอะไรแบบนี้นะคะก็ช่องที่เราชอบเปิดดูก็คือมันเป็นช่องดูดวงเนาะ แล้วตอนนั้นอ่ะเราก็รู้จักนะคะ Pick a Card นะคะก็คือการดูดวงแบบที่เลือกการ์ดนั่นแหละนะคะเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยนะแล้วดูแบบเฮ้ยมันตรงมากนะคะตอนนั้นที่เราเริ่มรู้จัก Pick a Card ใหม่ๆเนาะนะคะแล้วก็พบว่ามันตรงกับชีวิตตัวเองในตอนนั้นมากๆเลยนะคะแล้วก็มันมีความรู้สึกลึกๆว่าแบบว่าอุ๊ยอยากที่จะช่วงนั้นเนาะ YouTube มันเริ่มประสบความสำเร็จนะคะ เริ่มเขาเรียกว่าอะไรอะตีตลาดในไทยอะช่วงหลายปีที่ผ่านมาก่อนโควิดนะคะที่แบบเห็นยูทูบเบอร์หลายๆท่านที่เขาโด่งดังกันไปแล้วเนาะแล้วเราแบบ ดูแล้วก็แบบได้แรงบันดาลใจอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่ามีช่องที่เราชอบมากๆก็คือช่องดูดวงนี่แหละที่แบบเราดูเกือบทุกวันเลยในช่วงนั้นที่ยังทำงานประจำนะ แล้วปรากฏว่า ถึงช่วงเวลานะคะสำคัญของชีวิตก็คือช่วงโควิดนั่นเองนะคะช่วงนั้นก็เหมือนกับออฟฟิศเนี่ยเหมือนเขาเรียกว่าอะไรลดเงินเดือนเนาะก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตนะคะที่ทำให้แต้วมาตั้งคำถามกับตัวเองว่า สุดท้ายแล้วงานที่เราคิดว่ามันมั่นคงจริงๆมันก็ไม่ได้มั่นคงนะอะไรแบบนี้นะคะมาตั้งคำถามกับชีวิตแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมองหาสิ่งใหม่นะคะหรือว่าเส้นทางเดินชีวิตใหม่นะคะในชีวิตไม่เคยคิดว่าตัวเองจะกล้าลาออกจากงานเลยจริงๆจนกระทั่งโควิดแล้วก็โดนลดเงินเดือนนั่นแหละนะคะก็เลยตัดสินใจที่จะลาออกนะคะตอนนั้นตัดสินใจตอนที่ยังอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยนะตอนนั้นต้องติดโควิดแล้วก็นอนโรงพยาบาลนะคะ ตัดสินใจตอนนั้นแหละนะคะก็เลยยื่นใบลาออกเลยแจ้งนะคะบอสนะคะแจ้งบอสว่าจะลาออกตอนที่ยังอยู่โรงพยาบาลนะตอนนั้นก็ยัง แบงค์นะงงๆกับตัวเองว่าจะเอายังไงสุดท้ายก็คือลาออกมาจนได้นะคะพอออกจากโรงพยาบาลปุ๊บไปเก็บของที่ออฟฟิศนะโอ้ moment นั้นคือแบบว่า peak มากนะเราลาออกจากงานประจำแล้วจริงๆเหรอแล้วตอนนั้นน่ะคือตั้งใจว่า จะไม่กลับไปทำงานประจำอีกนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่คิดเอาไว้นะคะแล้วก็มีแผนการคร่าวๆว่าอยากจะย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านเนาะคือแต้วไม่ได้เป็นคนกรุงเทพนะคะภูมิลำเนาแต่ว่าแต้วไปเรียนต่อที่กรุงเทพแล้วก็สุดท้ายก็ได้ทำงานใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพประมาณ10กว่าปีนะคะ ก็นั่นแหละประจวบเหมาะนะได้ลาออกจากงานนะคะแล้วก็เลย ช่วงนั้นก็ยังอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่ที่นู่นนะคะก็ ช่วงโควิดเนาะมันยังไปไหนไม่ได้แล้วก็อยู่แต่ในห้องอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำงานตอนนั้นรับฟรีแลนซ์เนาะหลังจากที่ลาออกจากงานแล้วก็รับฟรีแลนซ์เป็น interior แล้วก็มีกลุ่มลูกค้าที่แบบว่าทำงานฟรีแลนซ์อยู่อะไรแบบนี้นะคะทีเนี้ยมันจะมีช่วงว่างนะนึกออกไหมพอช่วงว่างมันก็จะฟุ้งซ่านเนาะแล้วก็แบบยังไงทำอะไรต่อดีอะไรแบบนี้นะคะ ก็วางแผนนะคะในเรื่องของการทำช่อง YouTube หลังจากที่ลาออกจากงานประจำนะคะก็สรุปนะคะแต้วก็เลยแบบ งั้นก็ได้เวลาที่จะต้องทำช่อง YouTube เป็นของตัวเองสักทีนะคะก็จะเป็นช่องไหนไปไม่ได้นอกจากช่องดูดวงนะเพราะว่าเรารู้สึกว่า คือแต้วดูคลิปอะแต้วมีความรู้สึกว่าเราอะสามารถที่จะเป็นคนนี้ได้สามารถที่จะเป็นคนที่ให้แรงบันดาลใจคนได้คือแต้วรู้สึกคือมีความเชื่อแบบนี้กับตัวเองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ประกอบกับว่าแต้วได้แรงบันดาลใจจากหลายๆคลิปนะของแม่หมอนะคะแต้วจำไม่ได้แล้วว่าแต้วดูของใครบ้างตอนนั้นนะ ได้แรงบันดาลใจเยอะมากนะคะที่แบบทำให้ตัวเองกล้าที่จะลาออกหรือว่าลุกออกมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งบนเส้นทางใหม่ของตัวเองประมาณนั้นนะคะ นั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าเราน่าจะเป็นคนคนนั้นนะให้กับคนอื่นได้บ้างเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจเป็นคนที่ ทำให้คนอื่นมองเห็นคุณค่าของตัวเองหรือว่าพร้อมที่จะหรือกล้าที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างนะ อันนั้นเป็นสิ่งที่แต้วคิดในตอนนั้นก่อนที่จะเริ่มต้นทำช่องก็เลยรู้สึกว่าอ่ะโอเคเริ่มนะคะก็หลังจากที่ลาออกจากงานประมาณ คิดว่าประมาณ3เดือนนะคะแต้วก็เริ่มตั้งช่องนี้ขึ้นมานะคะก็คือตรงกับวันที่17สิงหานะ3ปีที่แล้วเนาะก็ประมาณปี2021นะคะปีนี้ปี2024เนาะก็คือ3ปีมาแล้วเนาะปี2021นะคะวันที่17สิงหาที่แต้วเริ่มต้นลงคลิปแรกนะคะในช่องนี้ก็เป็นวันเกิดแต้วแล้วก็เป็นวันเกิดช่องด้วยนะคะก็ถือโอกาสให้เป็นวันนั้นเลยนะคะ ก็เป็นการเริ่มต้นเส้นทางเดินชีวิตใหม่อีกเส้นทางหนึ่งต้องเรียกว่าอีกเส้นทางหนึ่งเนาะก็กลายเป็นว่าแต้วมี2อาชีพเลยนะปัจจุบันนะคะทำควบคู่กันไปนะคะก็สนุกแล้วก็ลงตัวดีนะคะประมาณนี้ เป้าหมายในการทำช่องนี้ของแต้วนะเป็นคำถามที่ ท้าทายตัวเองในการตอบมากนะคะ จะบอกว่าณปัจจุบันตอนนี้นะจริงๆแต้วไม่ได้มีเป้าหมายในการที่แบบ อยากจะเติบโตไปจนถึงล้านซับอะไรแบบนี้นะคะจริงๆเป้าหมายตอนนี้แต้วแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น energy แบบอยู่กับปัจจุบันอะณโมเมนต์เนี้ยแต้วบอกเลยว่าแต้วยังรู้สึกที่จะ อยากที่จะทำตรงนี้นะคะแล้วก็ยังมี passion ยังมีแรงบันดาลใจในการที่อยากจะทำคลิปให้กับทุกๆคนนะทั้งแฟนช่องเก่าแล้วก็ใหม่ที่เข้ามาติดตามกันนะคะก็ยังคิดว่าจะทำตรงนี้ต่อไปเป้าหมายก็คือ ในทุกๆคลิปที่แต้วตั้งใจทำเนาะแต้วตั้งใจที่จะส่งผ่านกำลังใจนะคะ แล้วก็แรงบันดาลใจที่ดีๆนะให้กับทุกๆคนทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะคุณอาจจะไปเจอเรื่องราวอะไรมาในชีวิตก็ไม่รู้แหละนะคะแต่ว่าแต้วตั้งใจให้คลิปของแต้วเนี่ยเป็นที่พักใจนะให้กับทุกคนนะคะแต่ว่ามีหลายๆท่านที่แบบว่าชอบมาบอกแต้วเนาะในคลิปนะคะบอกว่า ชอบฟังแม่หมอแต้วก่อนนอนนะแล้วก็จะหลับไปนะคะโอเค <laughs> ถ้าจะเป็นฟังก์ชันนั้นก็โอเคนะคะแบบเป็นนิทานกล่อมนอนก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็นั่นแหละอันนี้คือสิ่งที่แต้วตั้งใจนะอยากเป็นแรงบันดาลใจนะคะแล้วก็ ให้คุณมีพลังนะคะพลังงานดีๆนะในการไปทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นในทุกๆวันนะคะ แต้วพยายามที่จะสอดแทรกอะไรบางอย่างนะคะ คือส่วนตัวแต้วเป็นคนที่อ่านหนังสือเยอะเนาะนะคะแล้วก็เหมือนรับสารค่อนข้างที่จะเยอะนะคะโดยเฉพาะ ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องกฎแรงดึงดูดนะเรื่องกฎจักรวาลอะไรต่างๆนะคะพลังงานอะไรแบบนี้เนาะค่อนข้างที่จะศึกษาเรื่องนี้เยอะนะคะดังนั้นแต้วจะ พยายามที่จะสอดแทรกนะคะเรื่องราวเหล่านี้นะเข้าไปนะแต้วเชื่อว่าน่าจะมีหลายๆคนที่ได้ประโยชน์นะคะจากสิ่งที่แต้วแชร์ประสบการณ์หรือว่าหนังสือที่แต้วอ่านอะไรแบบนั้นนะคะแล้วก็หนังสือทุกเล่มที่แต้วแนะนำเนี่ยก็ตั้งใจมากๆเป็นหนังสือที่แต้วกลั่นกรองมาอย่างดีแล้วรู้สึกว่ามันมีประโยชน์นะคะสำหรับทุกๆท่านประมาณนี้นะคะอันนี้คือเป้าหมายของแต้วนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องคอนเทนต์เนี่ยต้องบอกว่าในช่วงแรกๆที่แต้วเริ่มทำช่องนะโอ้ไอเดียคอนเทนต์เนี่ยมาเยอะมากนะคะช่วงปีแรกเนาะมันแบบเป็นช่วงที่แบบว่ามีไฟมากๆอะไรเงี้ยกับการทำช่องประมาณนั้นนะแต่ว่าถ้าคนที่ทำช่อง YouTube นะหลายๆคนก็น่าจะเป็นเนาะช่วงปีแรกนี่คือแบบว่าโอ้เต็มไปด้วยไอเดียนะคะแต่ทีเนี้ยพอช่วงหลังๆมาเนี่ยต้องยอมรับจริงๆนะอันนี้คือเข้าปีที่3นะคะ ไม่ใช่สิอันนี้3ปีเต็มแล้วเนาะก็คือกำลังจะล่วงเข้าปีที่4นะคะ ต้องบอกว่า เวลาคิดคอนเทนต์เนี่ย ยากเหมือนกันนะคะหลังๆเนี่ยยากเหมือนกันแล้วก็ มันค่อนข้างที่จะซ้ำเดิมนะคะสิ่งที่เต้าทำใหม่ๆเลยก็คือ ช่วงนี้เต้าจะซื้อไพ่บ่อยนะคะก็คือซื้อเดือนละ1สำรับนะคะ เนาะเพราะไพ่เนี่ยค่อนข้างราคาสูงนะทุกคนก็น่าจะรู้นะคะถ้าเป็นไพ่แบบลิขสิทธิ์แท้เนาะ ซื้อไพ่เนี่ยเดือนละ1คลิปนะคะเพื่อที่จะเอามาทำคอนเทนต์นั่นแหละแล้วก็ทุกคนจะเห็นในกล้องว่าไพ่มันไม่ซ้ำกันถูกไหมคือเต้าซื้อเรื่อยๆนะคะในช่วงนี้อันนี้ตั้งใจอย่างแรกเลยนะคะแล้วก็ เหมือนกับเวลาคิดคอนเทนต์เนี่ยต้องบอกว่า ช่วงแรกๆไอเดียเยอะมากแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันจะแบบมันเริ่มที่จะซ้ำคือเต้าบางทีเต้าก็ไปดูแบบคลิปเก่าๆของตัวเองเนาะว่าเราทำประมาณไหนอะไรแบบนั้นนะคะแต่ว่ามันก็มีช่วงที่แบบว่า blank เหมือนกันนะตอนที่คิดคอนเทนต์เนี่ย blank แบบคิดไม่ออกนะคะอย่างเช่นวันนี้สมมติว่าวันนี้เป็นวันที่จะทำคลิปอย่างเงี้ยนะคะ บางทีเต้าเพิ่งคิดออกตอนเช้าอะว่าแบบจะทำอะไรอะแล้วก็เริ่มต้นทำนึกออกไหม <laughs> คือไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนเต้าจะมีแบบว่าสมุดคิดคอนเทนต์นะคะเดี๋ยวเต้าให้ดู อยู่ตรงนี้พอดีนะคะ นี่สมุดคิดคอนเทนต์นะคะอันนี้คือเต้าทำเสร็จแล้วอันนี้ของเดือนสิงหาคมเนาะก็คือเติมคอนเทนต์นะคะทั้งหมดแล้วเต้าไม่แน่ใจว่าในกล้องจะมองเห็นไหมนะคะ อันนี้คือเป็นของเดือนสิงหาคมนะคะ อันนี้คือแต้วทำเติมไว้จนเสร็จแล้วนะคะ ครบแล้วนะคะ เนี่ยแต้วก็จะเขียนว่าแต้วลงทุกวันจันทร์พุธศุกร์ใช่ไหม วันจันทร์พุธศุกร์ขึ้นมานะคะ เป็นยังไงอ่ะด้านนี้นะคะ จันทร์พุธศุกร์ประมาณนี้นะคะ มีคอนเทนต์อะไรบ้างนะคะ ก็เขียนไล่เรียงแล้วก็คิดแล้วก็เติมลงไปประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันจะมีแบบบางทีที่แบบคิดไม่ออกเนี่ยอย่างที่บอกนะคะ ก็ <laughs> บางทีก็ต้องอาศัยแบบเขาเรียกว่าอะไรไอเดียปิ๊งแวบอะทุกคนไอเดียปิ๊งแวบอะค่ะที่มัน pop up ขึ้นมานะตอนเช้าอะไรเงี้ยวันนี้ต้องทำแล้วอะไรเงี้ยยังไงดีเอาคอนเทนต์ไหนดี หรือบางทีต้องใช้วิธีแบบ ไปยืนดูนะคะสำหรับไพ่นะคะ ยืนดูแล้วบางทีมันจะมีไอเดีย pop up ขึ้นมาแบบปิ้งขึ้นมาว่าทำคอนเทนต์นี้อะไรแบบเนี้ยนะคะ ประมาณนั้น หรือไม่ก็หยิบแบบไพ่บางสำรับขึ้นมา อันนี้เป็นเทคนิคของเราเอง <laughs> หยิบไพ่บางสำรับขึ้นมา แล้วก็เหมือนหยิบขึ้นมาบางใบ แล้วมันจะทำให้เรารู้เอ๊ะ อ๋อคอนเทนต์นี้ดีกว่าอะไรเงี้ยมันจะมีสารอะไรบางอย่างที่ออกมาจากไพ่บางสำรับอะไรแบบนี้นะคะ ไกด์ให้เราอะไรเงี้ยคือใช้ไพ่สำรับนี้ในการทำอะไรเงี้ยหัวข้อนี้ประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมคือถ้าทุกคนสังเกตเนาะ หัวข้อคอนเทนต์มันจะวนๆอยู่นะแนวเดิมแบบเดิมแต่ว่าวิธีการอ่านก็จะเปลี่ยนไปไพ่ก็จะเปลี่ยนไปถึงแม้ว่าหัวข้อมันจะคล้ายๆเดิมแต่วิธีการมันจะเปลี่ยนนะคะหรือว่าไพ่มันจะเปลี่ยนอยู่แล้วนะคะดังนั้นมันจะไม่มีทางซ้ำกันอยู่แล้วหรือว่าแม้แต่ว่าถ้าชื่อคลิปของเราเนาะไปซ้ำกับคอนเทนต์ของแม่หมอช่องอื่นๆนะคะแต่วิธีการอ่านมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนึกออกไหมนะคะดังนั้นมันไม่มีทางซ้ำกับใครอยู่แล้วนะคะ ประมาณนี้นะวิธีการคิดคอนเทนต์หนืดๆเหมือนกันนะช่วงหลังๆนะคะก็พยายามที่จะหาไอเดียอะไรใหม่ๆแต่ว่าคือคุณนึกออกไหมคลิปดูดวงมันก็ไม่หนีไปจากนี้อะค่ะมันก็จะไม่หนีจากเรื่องการเงินการงานความรักถูกไหมก็มีอยู่3เรื่องประมาณนี้หลักๆเนาะภาพรวมชีวิตอะไรแบบนี้แบบนั้นนะคะก็พยายามที่จะ create เหมือนกันนะคะแล้วก็ดูแนวทางของทั้งแบบช่องของคนไทยแล้วก็ของฝรั่งอะไรแบบนี้นะคะที่เขาทำว่ามันเป็นเวไหนแต่ว่าทางนี้ทางนั้นมันก็ต้องดูว่ามันเหมาะกับเราไหมนะคะอย่างส่วนตัวแต้วอะไม่ชอบจริงๆ หลายๆท่านเนาะแฟนช่องน่าจะรู้นะคะหลายๆท่านที่ติดตามแต้วมาเนี่ยนะคะแต้วเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านในเรื่องของความรัก <laughs> จะเห็นว่าคลิปความรักน้อยนะคะถ้าแฟนช่องที่ติดตามกันมานานๆก็จะทราบนะคะ คือแต้วเป็นสาย working woman เลยบอกเลยนะคะเป็นคนที่ชอบทำงานดังนั้นเนี่ย คลิปของแต้วก็จะเป็นเกี่ยวกับแนวของการพัฒนาตัวเองแนวของการให้กำลังใจให้แรงบันดาลใจคลิปเกี่ยวกับเรื่องงานภาพรวมข่าวดีหรืออะไรแบบเกี่ยวกับงานแต่ถ้าอ่านเฉพาะเจาะจงเรื่องความรักจะน้อยมากๆนะคะก็เลยเป็นคลิปแบบนานๆทีประมาณนั้นนะอันนี้ต้องขออภัยนะจริงๆมันเป็นจะพูดว่าไงมันเป็นจริตของแต้วด้วยแหละเนาะเหมือนเวลาอ่านคลิปความรักกับทุกคนแบบ คืออ่านไม่ออกอะบางทีอะอ่านไม่ออกนะ <laughs> หมายถึงว่าพอไพ่เปิดมาปุ๊บแล้วแบบต้องอ่านไปทางไหนอะอะไรเงี้ยคือต้องดูไพ่แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการแบบหาเป้าหมายชีวิตนะคะ ข่าวดีหรือว่าเรื่องของชีวิตด้านอื่นๆการงานการเงินนี่คือแบบอ่านแบบใส่เต็มมากเรื่องจิตวิญญาณนี่คือใส่เต็มมากแต่พอความรักเราบางทีเปิดไพ่มาแล้วแบงค์อะไม่รู้จะอ่านอะไรอะมันเป็นแบบนั้นจริงๆมันเหมือนแบบมันน่าจะเป็น energy ภายในนะคะอันนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจนะแต้วพยายามที่จะทำมากขึ้นแล้วแต่บางทีมันอ่านไม่ออกจริงๆอะ ก็เลยแบบแนะนำแบบนี้นะคะ ถ้าบางท่านที่แบบอาจจะชอบดูแบบคลิปความรักก็แนะนำช่องอื่นก็ได้ <laughs> เพราะของแต้วมีน้อยนะยอมรับว่ามีน้อยนะคะดังนั้นก็ลองดูนะคะ <laughs> ก็ไม่ได้ว่าจะทำเพิ่มให้นะแต่ว่ามันพยายามแล้วบางทีมันอ่านไม่ออกจริงๆนะคะก็เลยแบบคลิปความรักค่อนข้างที่จะน้อยนั่นเองนะคะเป็นคนที่ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักอะเป็น priority หลังๆแล้วแต้วเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูคลิปแต้วนะ จากเท่าที่แต้วดูนะส่วนใหญ่เป็น working woman นะคะเป็น working man นะเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะโฟกัสกับชีวิตตัวเองอะมากกว่าความรักอะแต้วเชื่อว่าแบบนั้นนะแฟนช่องแต้วส่วนใหญ่นะคะก็ลองดูนะคะจะพยายามทำให้มากขึ้นเท่าที่ได้ก็แล้วกันนะคะ หัวข้อนี้เนี่ย พูดเลยว่าพิเศษมากนะคะ มันมีอย่างหนึ่งที่แต้วอยากจะบอกทุกคนนะก็คือตอนที่แต้วเริ่มทำช่องเนี่ย จริงๆคือแต้วไม่คิดว่ามันจะมาไกลขนาดนี้ซะด้วยซ้ำนะคะในตอนแรกที่ทำเนี่ยจริงๆคือเพราะว่ามีแรงบันดาลใจจริงๆนะเป้าหมายในตอนแรกเลยอะต้องการอยากที่จะให้ช่องเนี้ยไปถึงแสนซับให้ได้นะคะหมายถึงผู้ติดตามเนาะนะคะแต่ว่าจริงๆคือตอนนี้มันก็ใกล้แล้วแหละนะคะก็พยายามอยู่มากๆเลยนะคะ จริงๆคือตอนแรกที่แต้วทำช่องเนี่ยไม่คิดว่าจะมีคนติดตามเยอะแยะขนาดนี้แล้วก็ มีหลายๆท่านนะแฟนช่องหลายท่านที่แบบ เป็นแฟนช่องที่เหนียวแน่นนะคะต้องยอมรับว่าเหนียวแน่นมากๆแต้วไม่เคยคิดว่าแต้วจะได้รับ ความรักดีๆความรู้สึกดีๆหรือว่า ความปรารถนาดีอะอะไรบางอย่างผ่านคอมเมนต์นะคะผ่านบางคนหลังไมค์มาบางคนส่งของมาให้นะคะส่งไพ่มาให้หลายท่านมากๆนะคะแต้วได้รับไพ่จากหลายๆสำรับนะจากแฟนช่องนะคะที่ยังใช้อยู่นะในแต่ละคลิปนะคะ เป็นความปรารถนาดีที่แต้วรู้สึกว่าโอ้โหแบบมันมากมายอะสำหรับแต้ว มันเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะคือไม่คิดว่าแบบคือแต้วมองใน feel แบบคนที่แบบไม่รู้จักกันอะคุณเข้าใจความหมายไหม แต่มันเหมือนกับว่าเราได้รับความรักดีๆจากเพื่อนมนุษย์นะคะด้วยกันนะคะ จากเพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่แบบเขามาเห็นคลิปของเราเขาอาจจะได้อะไรบางอย่างได้แรงบันดาลใจได้ แนวคิดดีๆหรือได้กำลังใจอะไรสักอย่างไปแล้วก็ เป็นความรู้สึกของความมีน้ำใจเรามองว่าแบบนั้นเนาะอยากที่จะตอบแทนอยากที่จะมอบความรู้สึกดีๆที่เขาให้นะคะที่แต้วให้เขาไปก่อนหน้านั้นนะเหล่านั้นนะกลับมาคืนสู่แต้วอาจจะเป็นรูปแบบขนมนะคะอาจจะเป็นรูปแบบไพ่รูปแบบแบบข้อความดีๆที่ส่งมาให้กับแต้วนะคะหรือว่าให้กำลังใจแต้วหลังบ้านก็มีข้อความเข้ามาเยอะมากนะคะ แต้วไม่คิดว่าจะได้รับความรักดีๆเหล่านี้จริงๆนะคะ มันเป็นเรื่องที่ เหนือความคาดหมายสำหรับแต้วจริงๆอะที่แบบมันเหมือนกับว่าการเปิดช่องเนี้ยที่เหมือนเรา เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ no name แบบไม่รู้จักไม่มีใครรู้จักเราเลยเราเริ่มต้นทำช่องจนกระทั่งมีคนเริ่มรู้จักเรา แล้วก็มีแฟนช่องท่านหนึ่งที่เคยมาทักแต้วนะที่ข้างนอกด้วยนะคะคือแต้วไม่เคยคิดว่าจะมีคนมาทักแต้วอะคือแต้วงงมากตอนมีคนมาทัก คือแต้วสงสัยว่าเอ๊ะคนนี้คือใครอะเราแบบเคยรู้จักกันเหรออะไรอย่างเงี้ยเขางงมากเนี่ยแต้วงงมากนะคะ แล้วปรากฏเขาบอกว่าอ๋อคุณแต้ว Red Lips Telling ใช่ไหมคะติดตามเป็นแบบแฟนช่องอะไรเงี้ยอ้าวคือแต้วแบบตกใจมากอะคือแล้วคุณจะเห็นว่าแต้วอะไม่ค่อยเอาหน้าออกในกล้องเห็นไหม ส่วนใหญ่ก็จะทำคลิปบนโต๊ะแบบนี้นะคะแล้วก็เห็นแต่มืออะไรแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็คลิป short ก็น้อยมากนะคะแต้วแปลกใจมากจริงๆว่าทำไมถึงมีคนจำหน้าแต้วได้นะคะแล้วก็ทักแต้วข้างนอกด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบโอ๊ยดีใจจังอะไรเงี้ยแบบเสมือนดาราท่านหนึ่งอยู่นะแอบรู้สึกแบบนั้นนะคะดีใจอ่ะแบบ ทำไมถึงเราถึงสร้าง community แบบนี้ได้อ่ะนะคะ มันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งอ่ะสำหรับความรู้สึกแต้วนะสร้าง community ที่แบบทำให้คนที่แบบ ไม่รู้จักกันนะคะมาได้มารู้จักกันมาเจอกันแลกเปลี่ยนนะความคิดเห็นกันล่าสุดที่แต้วคุยกับแฟนช่องท่านหนึ่งนะชื่อคุณอูมนะคะที่แบบเราได้แลกเปลี่ยนนะคะอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะมีความสนใจตรงกันในเรื่องของการเกษตรนะ การใช้ชีวิตแบบพึ่งตนเองการสร้างบ้านดินอะไรแบบนี้ก็ได้แลกเปลี่ยนกันแบบงงมากนะคะเหมือนเอาคนที่ energy เดียวกันกับแต้วอะเข้ามารวมกันอะประมาณนั้นนะคะแล้วก็ส่งผ่านกำลังใจดีๆให้แก่กันแล้วแต้วก็เห็นแบบ ในคอมเมนต์เนาะมีคนที่ เหมือนกับว่าเขากำลังดาวอยู่อะแล้วก็เขาก็มาพิมพ์คอมเมนต์ว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นกับเขาประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็มีแฟนช่องท่านอื่นๆอะ ไปช่วยปลอบใจให้กำลังใจกับคนคนนั้นอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มันเกิด community ที่ดีเนาะในช่องของเราอะไรแบบเนี้ยแต้วรู้สึกว่า มันน่าทึ่งมากแล้วก็มีหลายๆท่านที่ขอบคุณแต้วนะคะแบบ ดีใจที่แต้วทำช่องนี้ขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยมันช่วยให้เขาแบบมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยแบบแต้วรู้สึกแบบปลื้มใจ มากๆเลยนะคะแบบ มันไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วอะทุกคนแล้วไม่ใช่ว่าแต้วอะส่งผ่านกำลังใจให้กับทุกคนอย่างเดียวนะแต่ว่าทุกคนเองก็ส่งกำลังใจกลับมาให้แต้วเช่นเดียวกันในทุกๆช่องทางทุกๆ way ที่แต่ละท่านอยากจะให้หรือแม้แต่ Super Thanks ที่แต้วได้ตลอดเลยเกือบทุกคลิปเลยนะคะขอบคุณจริงๆมากๆเลยแบบทุกอย่างมันเป็นกำลังใจที่ดีให้กับแต้วในการทำช่องลุกขึ้นมาแบบอย่าขี้เกียจแบบเธอต้องอ่านไพ่ให้กับทุกคนนะอะไรแบบนี้นะคะบางทีมันก็มีบางวันที่แบบเราเป็นนายตัวเองเนาะ มีอารมณ์แบบต่อสู้กับตัวเองอะนึกออกไหม <laughs> เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าห้องนอนแต้วนะคะก็คือห้องทำงานอยู่ในห้องเดียวกันนะคะ ตรงนี้เป็นมุมทำงานใช่ไหมทุกคนตรงนี้เป็นเตียงนอนแต้วนะคะ อยู่ในห้องเดียวกันนะคะ ทั้งหมดเลยนะ มันต้องต่อสู้กับตัวเองอยู่ประมาณหนึ่งนะคะ ในการทำงานอะไรเงี้ย การทำงานที่บ้านก็จะเป็นเวนี้แหละ บางทีมันก็อารมณ์ขี้เกียจบ้างนะคะ แต่ก็นั่นแหละนะคะ ดีใจที่ตัวเองทำช่องนี้มาได้จนถึง 3 ปีนะคะ แล้วก็ พูดเลยว่าทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ มันจะไปถึงแสน sub แน่นอน แต่ทีเนี้ยหลังจากแสน sub เดี๋ยวต้าจะลองวางแผนในการขยับขยาย ในทิศทางอื่นๆดูนะคะก็รอแบบ step แรกนะ อยากให้ถึงแสน sub ก่อนนะ ใครยังไม่กดช่วยกดติดตามด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อนาคตของช่องนี้นะคะ มีไหมนะคะ คำถามนี้ตอบยากจัง <laughs> อย่างที่แต้วบอกนะคะ ในคำถามที่แล้วๆเนาะ คือแต้วมีเป้าหมายในการทำช่องเนี้ยนะคะ เป้าหมายตอนนี้แต้วโฟกัสที่ 100,000 นะคะ Subscriber ในช่อง YouTube นะคะ ก่อนเนาะ หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวว่ากันนะคะ แต่ว่ามันจะมีการขยับขยายเกิดขึ้นนะ แต่ตอนนี้เท่าที่แต้วตอบได้คือแต้วมี passion กับสิ่งนี้ในการทำสิ่งนี้นะ ถ้าถามว่า แต้วยังอยากทำต่อจนถึงแบบ 200,000 300,000 500,000 1 ล้านไหมแต้วยังตอบไม่ได้ แต่ตอนนี้แสน sub มันจะต้องถึงนะคะแต้วตั้งเป้าไว้แล้วว่ามันจะต้องถึงนะคะ จะไม่ล้มเลิกไปก่อนอย่างแน่นอน แต่ว่าหลังจากนั้นแต้วยังไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหน แต่ว่าคิดว่าหลังจาก 100,000 sub แล้วนะ จะมีการขยับขยายหรือว่ามีการคิดคอนเทนต์อะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะคะ อย่างแน่นอนคิดว่าแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าถามว่าไปถึง 500,000 1 ล้านไหมแต้วยังไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าณ moment ปัจจุบันเนาะแต้วยึดถือที่ moment ปัจจุบันนะคะแต้วยัง happy ในการทำอยู่เนาะถึงแม้จะผ่านมา 3 ปีแล้วก็ยัง happy อยู่ถึงแม้จะมีบางครั้งที่ฝืดๆเนาะในการคิดคอนเทนต์นะคะว่าแบบคิดไม่ออก วันนี้ทำคลิปอะไรดีอะไรเงี้ย ก็มี moment blank แบบนี้บ่อยๆนะแต่ว่าก็พยายามที่จะทำนะคะแล้ว พอทำก็ได้แรงบันดาลใจดีๆกลับมาเสมอจากคอมเมนต์ของพวกคุณทุกคนนะคะ อันนี้เป็นแรงฮึดอะแรงสู้ที่ดีนะคะหรือว่า Super Thanks หรือว่าอะไรก็ดีนะคะ นั่นแหละก็ยังไม่มี plan มากไปกว่านี้นะคะหลังจาก 100,000 sub นะคะ แต่ว่า แค่คิดว่าจะขยายอะไรบางอย่างเพิ่มเติมเท่านั้นนะจาก 100,000 sub นะคะ แต่ว่าทีเนี้ย ถ้าถามว่าจะถึง 500,000 1 ล้านอะไรอย่างนี้ไหมก็ปล่อยให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ปล่อยให้เป็น อนาคตนะคะก็แล้วกันนะคะแต่ว่าแค่ moment ตอนนี้แต้วยัง enjoy ยัง happy ยังมีความสุขที่ได้ทำคลิปนะคะ ในทุกๆวันนี้ให้กับทุกคนนะคะก็ คิดว่าประมาณนี้นะคะคิดว่าประมาณนี้ค่ะ สุดท้ายเนี่ยแต้วขอบคุณแฟนช่องทุกคนจริงๆนะจากหัวใจของแต้วเลยนะคะที่ติดตามกันมานะคะสนับสนุนกันมานะแต้วตั้งใจจะทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะคะบ๊ายบาย